ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกันแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ มาดูนะคะ ว่าวันนี้นะไม่รู้ช้างของใครนะคะ หลุดมานะคะ มาแต่เช้าได้ยินแต่เสียงต๊อกแต๊กร้องแต่เช้าเลยนะคะ ตั้งแต่มืดๆยังไม่สว่างนะคะ เรามาดูนี่
ว่ากู
ยินเสียงร้อง สนั่นหวั่นไหวนะคะพี่บานเย็นนะคะ เข้ามานะคะ หลุดมาจากไหนเนาะนี่
หลุดจากไหนไม่รู้
มันเข้ามาทางไหน
เดิน
ฮะ
เหมือนเดิมแหละตรงนี้เข้ามานี่เลยข้ามมาเลย
โอ้ นี่ดูนะคะ เคยกินอยู่ที่นี่นะคะจำได้แม่นมากเลยนะคะ หลุดมาแล้วก็ข้าม ข้ามเสาตรง ตรงนี้นะคะนี่นี่ตรงที่รั้ว รั้วหักนี่นะคะ ตรงแม่แบงค์ทำหักไว้นะคะ ข้ามมาฝั่งนี้เลยนะคะ เลาะทุ่งนามาเลยนะคะ มาหา
เนาะ
พี่วันดีต๊อกแต๊กอยู่ที่คอกนะคะ ตื่น คุณยายพากันยังไม่ตื่นนะคะ ได้ยินแต่เสียงต๊อกแต๊กร้องก็ตกใจวิ่งออกมาดูนะคะ เห็น ช้างมาอยู่ในคอกนะคะ พี่บรรเย็น ตกใจหมดนะคะ คุณยายคุณตาตกใจหมดนึกว่าต๊อกแต๊กเป็นอะไรนะคะ ขายังสั่นอยู่เลยนะคะนึกว่าต๊อกแต๊กเป็นอะไรร้อง ร้องดังมาก นี่ก็เริ่มสว่างแล้วนะคะ ก็ยังมืดอยู่เลย มาดูนะคะคุณตายัง จะผูกไว้ก่อนนะคะผูกไว้อยู่นี่ก่อนเดี๋ยวจะไปเรียกเจ้าของมานะคะ เรียกเจ้าของบานเย็นมานะคะเอาต้นกล้วยให้กินก่อน ตกใจหมด ก็ได้ยินแต่เสียงร้องนะคะ ถ้าตอกแตกไม่ส่งเสียงร้องนะคงไม่รู้นะคะ เขาไม่กินอะไรบ่นั่นฮะพอเดินมาเนาะต้นกล้วยก็ยังอยู่
เดินมาเข้ามานู่นเลย
ต้นกล้วยก็ยังอยู่ครบนะคะต้นกล้วยของฝั่งบ้านนู้น นะคะนี่ก็ยังอยู่ครบนะคะ นี่ มาบานเย็นเอ้ย ตกใจหมดนึกว่าตอกแตกเป็นอะไร นึกว่าตอกแตกเป็นอะไรที่ไหนได้ มีช้างเข้ามาอยู่ในคอกเรานะคะโซอีกตัวหนึ่งนะคะนึกว่าแม่แบงค์ ตอนแรกคิดว่าแม่แบงค์หลุดโซ่มาหาลูกนะคะ ที่ไหนได้เป็น แม่บานเย็น ต๊อกแต๊กร้องดังมากร้องเหมือนกับ เขาเจออะไรนะคะเหมือนว่าคิดว่าเจองูหรือช้าง หลุดแล้วไปหา แม่น้ำหวานหลุดมาทำต๊อกแต๊กหรืออะไรคิดไปต่างๆนานานะคะวิ่งออกมาดูเห็นช้างอยู่ในคอกตัวใหญ่ตัวหนึ่งคิดว่าแม่แบงค์อุ้ย เออ บานเย็น ทำไมจำได้แต่ เขาเคยมาอยู่นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะไปเรียกควานมา ให้ตาไปเรียกควานมาก่อนนะคะ สว่างเริ่มสว่างแล้วล่ะค่ะ โอ้ย จำได้ดีมากเลยนะคะช้างตรงไหนที่เขาเคยได้กินนะเขาจะมาอยู่นะคะ มาหานะคะ ไม่ไปไหนวิ่งมานี่สองรอบนะคะตอนนั้นก็ขัดโซ่มา หลุดมานะคะนี่ตรงที่เขาข้ามมานะคะ นี่ตรงข้ามมาข้ามรั้วมาเลยนะคะ ไม่หาไม่ไปหาน้ำหวานนะคะ ข้ามรั้วตรงนี้นะคะดูรอย รอยข้ามมาเลยนี่ตรงนี้ ไม่กินอะไรเลย ข้ามมาหาเลยนี่ตรงนี้นะคะ โอ้ย นี่ข้ามมาตรงนี้ อ้อยเขาก็ไม่กินโอ้ ไม่กินอ้อยไม่กินอะไรนะคะสงสัยคิดถึงกันมากแน่สว่างแล้วนะคะตรงนี้สว่างแล้ว ข้ามมาเลย บานเย็น คิดถึงกันมากบ่หืม อยากมาอยู่ด้วยกันเหรอ หืม จะเลี้ยงเอาเลยเด้อทีนี้ เดี๋ยวจะไปบอกไม่ควานว่า คุณยายจะเลี้ยงเอาละเด้อ บานเย็น อืมปีวันดีเขาดีใจได้มีเพื่อนมา
นึกว่าแม่แบงค์เดินเข้ามา
<laughs> นึกว่าแม่แบงค์จริงๆ
ตกใจหมด
ตกใจหมดโอ้พากันตกใจวิ่งออกมา
ไปทำไมมันไม่ร้อง
วิ่งหาโทรศัพท์
มันมาเอา
จะไปโทรหาคนก็หาโทรศัพท์กว่าจะเจอโอ้ นะคะ ตกใจนึกว่าแม่แบงหลุดมา ไปไม่แบงอยู่บอยตกแตก บอยกวนไอ้ ดีแล้วนี่คนนี้เนี่ยรู้จักส่งเสียงเรียก เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลยได้รู้จักส่งเสียงเรียกยาย ให้ลุกมาดูว่า มีช้างหลุดเข้ามานะคะต๊อกแต๊กเป็นส่งเสียงเรียก วิ่งออกมาเลยนะคะออกมาทั้งตาทั้งยายจะชนกันอยู่บนบ้านนะคะ
วิ่งในซอย
อีกอย่างหนึ่งก็นึกว่าต๊อกแต๊กเป็นอะไรด้วยแหละ เพราะว่าเขาไม่เคยร้องถ้าร้องกินเขาไม่ได้ร้อง
หมาเห่า
ร้อง แบบนี้หมาก็เห่าเต็ม
วันนี้เก็บได้ช้างครับ
วันนี้ตื่นมาได้ช้างอีกตัวหนึ่งนะคะ โอ้ ต้องขอบคุณต๊อกแต๊กด้วยนี่ ที่รู้จักเรียกยาย เรียกตา ตื่นเช้ามา ต๊อกแต๊กเรียกให้ให้มารับเอาช้างอีกเชือกหนึ่งเลยนะคะ โอ้ต๊อกแต๊กนะ พี่วันดีไม่มีเสียงนะ มีแต่ต๊อกแต๊กนะคะ ถี่กว่าเขา วันดีได้ได้ ร้องได้ สองเสียง แค่นั้นเอง ต๊อกแต๊กนี่ถี่มาก นึกว่าเป็นอะไร มาก็เห่า สนั่นหวั่นไหว
ตะบุย เก็บได้ช้างเชือกหนึ่ง
ไหน
นู่น
<laughs>
บ้านเย็น
วันเย็น แล้วก็โลต้องต้องใส่ไปไม่แบง
เอออ่านพูดชัว เพื่อมาจากลง
สว่างแล้วนะคะ มา
เที่ยกระบุจุ
แล้วกี้ข้ามรัวจะเลย
เนี่ย
อืม
เออเดี๋ยวเนี่ยตอนไหนบุยที่
<laughs> ชายตอกแตกบิกลียามนะก็ได้ดิ่งเออ เอ้ยตอกแตกยามปะทุนันวันไหว จังไปก็ลัวบ่ไปมาแม่แม่นาจูไปมาแบ่งหมดจู
ยายจะของของมาใส่เอา
อืมเมื่อคืนฝนก็ตกนะคะ ตอนหัวค่ำก็ฟ้าแลบฟ้าร้องเนาะ แต่พอดึกๆไปไม่มีเสียงฟ้า ไม่มี ลมนะคะ ก็คือตกสบายมากเมื่อคืน ตกไม่มีฟ้าร้องไม่มี ลม
ไม่ใช่บ้านเย็นเขาอยากได้บ้านบ่
พากันนอนหลับ
ไม่มีที่หลบแดด
สบายเลย มาตื่นอีกทีก็ตอกแตกร้องจน
ฮะ
ลั่นบ้าน
ดี
อืม ตอกแตกเอ้ย <laughs> ตอกแตกนี่ ตื่นเช้ามาโชคดีวันนี้โชคดีได้ช้างตัวหนึ่ง ได้ช้างเพิ่มตัวหนึ่งนะคะ ตอกแตก เดี๋ยวตาเอากล้วยมาให้กินเด้อกล้วยหมดแล้วบ่ตาเมื่อวาน
ด้วย
อืม เอาไว้ฝึกตอกแตกตอนเช้านะคะ ต้องให้รางวัลคนเก่งหน่อยแล้วนี่ ให้รางวัลคนเก่ง กินสับปะรดนะคะ เดี๋ยวคุณตายังเก็บ ขยะอยู่ เดี๋ยวเอากล้วยมาป้อนให้กิน บานเย็น โอ้บานเย็น บานเย็นเอ้ยอยากมาอยู่กับ ต๊อกแต๊กบอกหืม
เรียกนะคนในยูทูบคือมันก็ได้
โทรไปแล้วก็ไม่มีใครรับเลย โทร สองสามรอบแล้ว นี่นะคะแม่บานเย็น มากินอยู่อย่างสบายเลยนะคะ
แต่ตอนจูหา เราคือคนที่ยุดบ่
นี่ กระตวมดอยไปจ้าหุจุดเลย
อย่าเนี่ย
อืม อ้อยอะไรก็ไม่กินนะคะต้นกล้วยก็ไม่กิน ข้ามมาเลย ข้ามรั้วมาเลย <laughs> นี่คือบานเย็นนะคะ คือมันเย็นจะหลุดบ่อยนะคะเพราะว่าเล่นโซ่นะคะ
ถอย
แหมถอย ถอยถอยถอยบานเย็น
เป็นช้างพิเชือกมันเย็นชอบเด็ก ไอ้อย่างนั้นนะมันใครอยู่ได้ไปแล้ว
อืม ดีแล้วบานเย็นไม่ทำอะไรเด็กๆนะคะ ถ้าเป็นตัวอื่นนะ อืม ไม่รู้ว่าต๊อกแต๊กจะเป็นยังไง บานเย็นนี่เป็นช้างที่ชอบเด็กนะคะถอยบานเย็นถอยไหม นี่นะคะ สองตัวก็ทำอะไรกัน ตาก็ยังทำความสะอาดอยู่นะคะแม่บานเย็นเนี่ยหลุดมากหลุดบ่อยมากนะคะ ตอนนั้นก็หลุดไปที่บ้านหนองบัวนะคะเจ้าของตามหาจนแต่เข้าไปอยู่ในบ้านหนองบัวนะคะ ก่อนหน้านี้ก็หลุดมา อยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะ แต่ตอนนั้นก็ยัง ยังมืดเหมือนกันนะคะคุณยายก็ยังไม่ตื่นตอนนั้นแม่แบงค์ยังอยู่ด้วยและตอกแตกไม่ร้อง ไม่มีเสียงร้องคุณยายก็เลยไม่รู้ ตื่นเช้ามาก็เจอเหมือนกันอย่างนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ตอกแตก หย่านมและอยู่คนเดียวและน้องกลัวนะคะ น่าจะกลัวแหละเพราะว่าช้างตัวใหญ่เข้ามานะคะ เปลี่ยนเอานะ เลย ร้องจน สนั่นบ้านเลยตกใจหมดเออ แหม คนเก่งได้ไหน คนเก่งเอ้ย นักเรียนเด็กหญิงต๊อกแต๊กเดี๋ยววันหลังจะไปซื้อกระเป๋ามาให้เป็นของขวัญเด้อคนเก่งเด้อ ต๊อกแต๊กเอ้ย ต๊อกแต๊กคนเก่ง อืม
อยู่แต่ตรงมัดกาแฟ
ไปหยิบเอาต้นกล้วยแล้วนะคะ
อยู่ที่วัด แม่ตะลัก
หิวมั้ง อืม กินอยู่นี่ก่อนกว่าควานจะมานะคะ ดีแล้วมานี่นะคะ ถ้าไปที่อื่นนะ หลุดไปกินของคนอื่นนี่ ซวยเลยนะคะ เพราะว่า ไม่รู้จะ คนเขาจะเอาเท่าไหร่นะคะ ถ้าไปเหยียบไปกินของคนอื่นเขา ดีแล้วแม่บานเย็นมาอยู่นี่นะคะ ถือว่าเจ้าของช้างยังดีเลยนะคะ ยังโชคดีนะคะ ที่ว่าแม่บานเย็นเข้ามาที่นี่โดยที่ไม่ได้ กินอะไรของใคร ถ้าหลุดไปกินของคนอื่นเป็นพวกกล้วยเขาก็ต้องปรับนะคะ อืม เอากล้วยมาให้หน่อยเร็ว เอากล้วยมาให้ต๊อกแต๊กหน่อย กิน นี่เข้ามากินอยู่เป็นต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยที่เอาไว้ให้น้องต๊อกแต๊ก ไม่เป็นไรให้พี่บานเย็นกินก่อนนะคะ ให้เขาอยู่กว่าเจ้าของจะมานะคะ โทรไปแล้วยังไม่มีใครรับเลยนะคะ สงสัยยังไม่ตื่นนะคะ อืม บานเย็นเอ้ย เรามา เอารางวัลให้คนเก่งเราดีกว่า นะคะ คนเก่งของเรา คนเก่งของเรา ตกใจอย่างมากว่าโลก เฮ้ยถ้าเป็นช้างตัวอื่นหลุดมานะทำเอาช้างเด็กนะ ถ้าช้างบางตัวเขาไม่รักเด็กนะคะ เข้ามาอย่างนี้นะคะ มาทำเอาของเราโดยที่เราผูกโซ่ไว้ด้วยนะคะ อันตรายมากเลยนะคะ แต่แม่บานเย็นนี่ก็คือ ไม่ทำอะไรตัวเล็กนะคะ ให้รางวัลคนคนเก่งเราดีกว่า พี่วันดีเราไม่ร้องเลย พี่วันดีเขาดีใจด้วยเนาะเพื่อนเขามาเยี่ยม เพื่อนมาเยี่ยมถึงบ้าน เยี่ยมตอนกลางคืนด้วย นี่นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ ช่องของน้องต๊อกแต๊กโชคทวีลูกแม่แบงค์นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ อืม ขอบคุณอาหาร ช่วงเย็นทุกๆมื้อนะคะ ที่สนับสนุนให้กับ
ไปไอ้พ่อย
ช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ ขอให้แต่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ คุณยายจะไปตาม ควานบานเย็นก่อนนะคะ เพราะว่า โทรไปไม่มีใครรับเลยนะคะ เราต้องไปตามถึงบ้านนะคะ วันนี้ ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะ สวัสดีค่ะ